สวัสดีครับ ก็อย่างที่ได้โพสต์ไปเมื่อบ่ายนะครับว่า ได้ลองดูหนังนะครับเรื่อง EXTRACTION นะครับ ชื่อไทย ไม่รู้นะครับแต่ว่า มันเกลื่อนฟีดใน Facebook เหลือเกินนะครับคนในวงการก็โพสต์เรื่องนี้กันรัวๆครับ ว่า ทึ่งนะครับในการถ่ายทำนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ถ่ายทำในบ้านเรานะครับ มีเพื่อนพี่น้องไทยครูนะครับหรือว่าทีมงานไทย ได้มีส่วนร่วมในการ ร่วมสร้าง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหรือว่าถูกจ้างเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นเรื่องดีมากๆนะครับ แต่ก็แยกส่วนกันนะครับ เรื่องของความน่ายินดีในการที่มาถ่ายทำในบ้านเราแล้วก็เอาเงินดอลลาร์นะครับเข้ามาทำให้ระบบเงินสะพัดนะครับทำให้มีการจ้างงานนะครับ ทำให้มีงานทำมาเนี่ยแล้วก็มีรายได้ที่โอเคก็ต้องแยกกับการที่ว่ารีวิวหนังมันแยกกัน เอามารวมกันไม่ได้นะครับ ในส่วนของ รีวิว EXTRACTION นะครับ ของกลุ่มคนคุยหนังนะครับโดยแอดมินป้อมนะครับก็จะมาเป็นภาพเป็นเสียงนะเพราะว่าขี้เกียจเขียนแล้ว ก็ได้ลองได้ดูนะครับผ่านทาง netflix นะครับก็ netflix เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องซีรีส์ มันแจ้งเกิดมากับพวกการสร้าง ซีรีส์คอนเทนต์ของตัวเองนะครับจน โด่งดังจนมีตังไปทำอย่างอื่นมากขึ้น ก็เริ่มสเปะสปะแล้วคราวนี้ก็หว่านเงินไปเรื่อยแล้วนะครับดีบ้างแย่บ้างนะครับแต่ที่ไม่เคย ต้องใช้คำว่าไม่เคยก็ว่าได้นะเพราะว่า ตั้งแต่ดูหนัง feature เนี่ยก็คือหนัง เรื่องเดียวจบในตอนเดียวหนังยาวอ่ะ ตั้งแต่ดูหนังยาวของ netflix มา ที่ netflix ให้ทุนไปสร้างเนี่ยอนุมัติทุนสร้างเนี่ย ยังไม่มีเรื่องไหนโดนใจเลยครับ คือหนังยาวของ netflix เนี่ยจะ เบาบางมากเรื่องบทแต่ว่าไปเด่นกับเรื่องซีรีส์นี่สร้างเก่ง สร้างซีรีส์เก่งแล้วก็ซื้อคอนเทนต์ดีๆเอามาเป็นของตัวเองเก่ง EXTRACTION ก็เป็นการให้ทุนนะครับ เขาว่าเป็นหนังฝรั่งหนังฮอลลีวูดนะก่อนดูก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่พอเปิดหนังไปปุ๊บเห็นชื่อบริษัทมันขึ้นมา ไหน Universal ไหน Universal วะ ไหนโซนี่อ่ะเอ๊ะพาราเมาต์ก็ไม่ใช่เว้ย Warner Brother ไปไหน ชื่อบริษัทขึ้นมา2บริษัทเพราะไม่รู้จักเลยครับ พอหนังเล่นไปได้สัก5 นาทีก็เริ่มนึกถึงบางอ้อครับ นี่มันไม่ใช่หนังฝรั่งนี่ว่ะ อันนี้มันหนังอินเดียชัดๆนะครับ เหมือนจ้างพระเอกนะครับแล้วก็ตัวประกอบอีกไม่กี่คนนะครับพระเอกนี่ก็เป็นระดับ เกรด A ของฮอลลีวูดเลยนะครับคริสเฮมเวิร์ธนะ เทพเจ้าจอนะครับเทพเจ้าทอ มาเป็นพระเอกหนังเรื่องเนี้ย ที่เหลือก็ อินเดียล้วนๆนะครับ อินเดียล้วนๆ แล้วก็มาถ่ายในบ้านเราสำหรับ เรากับคนอินเดียนะครับก็คล้ายๆกับเสี่ยวกันนั่นแหละ หนังโฆษณา หนังยาวของอินเดียหลายเรื่องก็มาถ่ายในประเทศไทยเพราะว่างบสร้างถูกกว่า สร้างในประเทศตัวเอง ได้เที่ยวด้วยนะครับก็จะย้ายฐานมาผลิต ที่เมืองไทยกันนะครับทีมงานอินเดียกับพวก ทีมงานไทยก็จะแบบ ทำงานรู้มือกันรู้ใจกัน เข้าขากันอินเดียกับไทยเนี่ยเพราะนั้นเมื่อมีทุนจาก Netflix นะครับ มาเพื่อสร้างหนังเรื่องนี้ ซึ่งน่าจะเป็นอินเดียเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีหรือว่าอินเดีย ไปขอตังค์จาก Netflix ก็ไม่รู้ หรือขอความร่วมมือให้ Netflix บอกว่าไอ้ยูจ้างคริสเฮมเวิร์ธให้หน่อยเดี๋ยวที่เหลือ I จัดการเองก็แล้วแต่ดีลครับธุรกิจนะครับ ก็ได้คริสเฮมเวิร์ธมาทำให้หน้าหนังมันแบบเป็นหนังถ้า ดูผ่านๆก็เอ้ยที่หนังฮอลลีวูดว่ะ แต่หน้าหนังนะครับพูดถึงโปสเตอร์ครับวันนี้ได้เขียนสั้นๆไปที่โพสต์ว่า เหมือนหนังแผ่นมาก คือถ้าใครทันยุคหนัง DVD ครับหนังแผ่นนะครับก็จะชอบออกแบบโปสเตอร์แนวเนี้ยเห็นดาราตัวแสดงชัดๆนะครับ จะเป็นแนวแบบเนี้ย เขาจะเรียกหนังแผ่น ก็คิดว่ามันก็คงมีฉากแอคชั่นที่แบบโอ้โหมันต้องมี คล้ายๆกับ The Raid นะวะหนังอินโดนีเซียที่แบบโอ้โหแม่งสู้กันโหดชิบหายเลย หรือเหมือนองค์บากที่มีแบบ มีพี่จา มีรถตุ๊กๆมีลอดใต้รถสิบล้อมี เขาเรียกว่าซีนที่เป็นแบบคือฝรั่งมึงทำอย่างกูไม่ได้อะต้องคนไทยทำอะไรแบบเนี้ย ไอ้เรื่องนี้ แอดก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเนาะแต่ กลับกลายเป็นว่า เปิดเรื่องมาก็สไตล์ Netflix อะครับเปิดมาด้วยแบบ ให้เอ๊ะก่อนนะครับเปิดมาก็ เห็นพระเอกเดินตุบัดตุเป๋โดนยิงมาแล้วก็ค่อยเล่าเรื่องต่อทีหลัง คือพระเอกมันออกแบบแบบ ยังมีความเป็นพระเอกหนังอินเดียอยู่ กระโดดจากหน้าผาสูงลงน้ำ กระโดดเสร็จลงน้ำแล้วไม่ไหลครับ มันสามารถนั่ง สมาธิครับนั่งสมาธิอยู่ใต้น้ำได้โดยที่ตัวไม่ลอยขึ้นมาโคตรเก่งเลย อันนี้แม่งเก่งกว่าสู้ผู้ร้ายอีกปกติคนมัน อยู่ในน้ำมันต้องลอยใช่ไหม นี่มันเอาอะไรถ่วงตัวเองไว้วะทำให้ ไม่ลอย ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เข้าใจว่าเป็นแอคชั่นแล้วก็ต้องโม้โม้หน่อย ก็ลองดูต่อไป เนื้อเรื่องก็ สั้นมากง่ายมาก ลูกคนรวยถูกจับไปพระเอก ไปรับจ้างเพื่อเอาตัวกลับมา นะครับ ที่เหลือเล่าต่อไม่ได้เพราะว่าพอผ่านครึ่งชั่วโมงแรกไปโอ้โหขยับเริ่มขยับ ไม่ใช่อะไรนะครับง่วง <laughs> สุดท้าย ก็สู้ไม่ไหวครับก็เลยแบบ มันช่าง พอช่วยลูกคนรวยได้แล้วอะ <laughs> รู้สึกว่าตัวผมนะภายใน30 นาทีพระเอกช่วยลูกคนรวยได้ ก็เลย เริ่มรู้สึกว่า ไอ้เหี้ยตาหนักเหลือเกินว่ะ ไม่ไหวละ เลยปิดครับ <laughs> เป็นนิสัยส่วนตัวครับที่ถ้าหนังเรื่องไหนมันแบบไม่ไหวจริงๆก็ต้องปิดไม่ฝืนครับเสียเวลาแล้วก็ ถ้าเป็นในโรงหนังเนี่ยก็คงเดินออก หรือไม่คงหาอะไรในโรงหนังทำนะครับถ้าไม่ได้ดูคนเดียว คือฉากแอคชั่นก็โอเคก็สนุกดีนะเวลามันสู้กันนะ แต่พอมันสู้กันเสร็จอะระหว่างมันเดินเรื่องอะ ด้วยความที่เราไม่รู้จักพระเอกเลยอะมาถึงก็รู้ว่าไอ้เหี้ยมันโดดจาก หน้าผาลงน้ำแล้วตัวไม่ลอยขึ้นได้ มันถูกจ้างไป เพราะว่าเหมือนกับไม่อยากอยู่แล้วอารมณ์คล้ายๆกับ Gladiator นะจะมี flashback นึกถึง ภาพอะไรที่ยังไม่เฉลยอ่ะน่าจะเป็นเมียหรือแฟนเลยนะที่ตายห่าไป ก็เลยทำให้พระเอกไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิต ก็เลยจะรับงานยากๆนะครับเผื่อจะได้โดนยิงหัวกระบาลตายไปซะเลยนะครับระหว่างที่ทำงานอยู่ คือดูได้แค่30 นาทีครับแล้วก็ปิดครับ ก็เลยจะมาลอง เปิด IMDb ดูนะครับเป็นคนที่ชอบ ดูว่า ทีมงานนั้นมีใครอะไรยังไงบ้างครับมันจะสามารถเล่าเรื่องได้ระดับหนึ่งว่าหนังเรื่องนี้มัน เผื่อมันจะหาความน่าสนใจกลับไปดูต่อได้ เห็นไหมรีวิวนี้ไม่เหมือนใครครับ ดูไม่จบก็มารีวิวครับIMDb ซื่อๆเนาะ ถ้าเรื่องไหนดูจบก็มีนะครับที่ดูจบแล้วมารีวิวครับอย่าง1917ก็ดูจนจบ แต่ EXTRACTION เนี่ย โอ้ย ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงซีนที่เขาว่าสุดยอดกันเลยก็มันไปไม่ถึงบทมันพาไปไม่ถึงนะครับ แต่เริ่มคือถ้าไม่รู้มาก่อนว่าถ่ายทำในเมืองไทยนะ ก็ไม่รู้หรอกว่า mock up อินเดียในประเทศไทยก็คือ จัดฉากสร้างฉากนะครับจัด จ้างตัวนักแสดงทำทุกอย่างให้เป็นอินเดียแต่ถ่ายทำในไทยก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าไม่รู้ก่อนเนี่ยไม่รู้นะก็คิดว่าเป็นอินเดียนะ ทำดีตรงนี้ทำดีนะครับ ผู้กำกับเนี่ยคือแซมฮากรีฟนะครับหนวดงามๆหน่อยนะครับแซมฮากรีฟ ในโปสเตอร์เขาบอกว่าโปรดิวเซอร์จากเรื่องอะไรนะ Avengers Endgame โอ้ นะครับ ไอแซมฮากรีฟเนี่ย มึงกำกับมาแค่6เรื่องเอง โอ้โห ว่าแล้ว คือทุนก็คงไม่สูงมากแหละ คงทุนประมาณนึงอ่ะ ถ้าตีเป็นเงินบ้านเราเอามาถ่ายทำในบ้านเราก็คงสูงชิบหายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของฝรั่งเขาเองนะครับก็คงไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผู้กำกับเนี่ยพอไปดูเครดิตแล้วอ่ะก็คือน่าจะไม่แพงนะครับเพราะว่า กำกับหนังยาวอ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ไอ้ EXTRACTION เนี่ยเขากำกับหนังนี้เป็นเรื่องแรกนะครับส่วน5เรื่องที่เหลือในเครดิตเนี่ยเป็นหนังสั้น สัก5เรื่องมีโอกาสมากำกับหนังยาวในปี 2020 น่าจะสร้างของ19ฉายของ20นะครับ เรื่องเนี้ย EXTRACTION เนี่ยที่กำลังเป็นกระแสตอนเนี้ยเขากำกับเรื่องแรก แต่โตมาในสายงานของสตัน เป็นผู้กำกับที่ทำงานสตันมาอย่างยาวนานนะครับคล้ายๆกับพี่พันนาฤทธิไกรผู้จากไปนะครับคงอารมณ์นั้น โอเคไม่เป็นไร ผู้กำกับไม่เก่งผู้กำกับโดดเด่นเรื่องการออกแบบคิวแอคชั่นคิวบูสุดมัน มันมีตัวแสดงหลัก คนอินเดียนักแสดงอินเดีย หน้าตาคล้ายกับแมทธิวแมคคอนาเฮแต่ว่าเป็นแมทธิวแมคคอนาเฮของอินเดียหน้าคล้ายๆเลยถ้า แมทธิวแมคคอนาเฮเกิดเป็นคนเอเชียก็คงอารมณ์หน้าตาพระเอกอินเดียคนเนี้ย เสียดายดูไม่ถึง ยังดูไม่ถึงตอนมันสู้กันอ่ะ เขาบอกว่า มี long take action ความยาว4 นาที ก็ได้เป็นการต่อสู้กันระหว่างคริสเอมเวิร์ดกับเนี่ยนักแสดงอินเดียหน้าตาที่เหมือนกับ แมทธิวแมคคอนเฮคนเนี้ย แต่แอบไปไม่ถึงอ่ะ ผู้กำกับก็กำกับหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับส่วนคนเขียนบทนั้นโอ้โหมือดีนะใช้โจรุโซ่นะครับ ไปใช้ตังกับ มือเขียนบทนะครับโจรุโซ่นี่ก็เป็นผู้กำกับเรื่อง Adventure Endgame ใครๆก็รู้จักกำกับเรื่องนี้ เครดิตการกำกับเหลือเฟือครับ25เรื่องเขียนบทแค่6เรื่อง มันไปจ้าง มันไปเอาชื่อของผู้กำกับที่แบบขายได้ว่าเอ้ยกูจ้างผู้กำกับหนังเรื่อง Adventure Endgame มาเขียนบทให้นะเว้ย ซึ่งตัวโจรุโซเองอ่ะเขียนหนังมาแค่6เรื่อง และไอ้6เรื่องที่เขียนน่ะ ไม่มีเรื่องไหนเลยที่เป็นหนังยาวนะครับเขาเขียนหนังสั้นเขียนซีรีส์เป็นตอนเพียงแค่6เรื่องเหี้ย มันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ รถขายหนังขายยามั้ง คือมันไม่ลงตัวสักอย่างเลยนอกจากขายความขายชื่อเสียงขายโปรไฟล์ ไอคนเนี้ยควรจะมากำกับไอโจรุโซ่เนี่ยควรจะมาคุมงาน แต่ก็คาดว่า ตังไม่พอที่จะจ้างเขามากำกับ ถ้าจ้างผู้กำกับมันคงแพงสุดอ่ะเพราะมันต้องคุมภาพรวมคุมตั้งแต่บทเลยว่าจะให้หนังออกมาแบบไหนฮะ ก็เลยบอกโอเค ถ้าจ้างโจรุโซ่ในตำแหน่งผู้กำกับไม่ได้ก็จ้างมาเขียนบทซะเลย ซึ่งไม่สำคัญว่ามันจะเขียนบทได้ดีหรือไม่แต่กูอยากจะได้ชื่อมันขึ้นว่ามันเป็นคนเขียนบทอะ ไปจ้างมัน เอาเงินไปลงของโจรุโซ่ในการเขียนบท นะครับ บทมันก็เลยจะออกมาแบบง่ายๆหน่อยง่ายถึงง่ายมากนะครับ เพราะว่าโจรุโซ่บอกว่าโอเค เงินกินเปล่ากูมาแล้วก็เขียนเขียนพิมพ์ไป ตื่นมาคิดออกก็เขียน แดกเหล้าอยู่ก็เขียน <laughs> แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปตามประสบการณ์ตาม reference ที่ตัวเองคิดได้นะครับก็ พระเอกมันเห็นโดดจากหน้าผาแล้วก็ลงน้ำไม่ลอยขึ้นเผลอๆยากกว่าโจรุโซ่บอกว่า เฮ้ยมึงไปเขียนให้กูหน่อยเด้ไปจ้างเด็กฝึกงานที่บริษัทบอกอ่ะกูให้มึง หักเปอร์เซ็นต์ แล้วเก็บเงินทอนไว้ <laughs> ดูทีมงานส่วนอื่น บอกว่าอันนี้เป็นรีวิวจาก คนดูหนังฝรั่งนะครับ ซึ่งคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดูเรื่องบทเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเขียนรีวิวหนังนี้ได้สั้นมากแล้วเขาให้7คะแนนนะครับ เขาบอกเรื่องพล็อตเรื่องโอเคนะครับแล้วก็ ฉากแอคชั่นก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็คริส เฮมเวิร์ธสุดยอดโอ้โหมันคนดูหนังแอคชั่นมากนะครับบอกว่า the plot is nothing new ครับคือบทไม่มีอะไรใหม่หรอกนะครับ แต่ก็น่าสนใจน่าเพียงพอนะครับ ลูกโดนเรียกค่าไถ่เลยนะ อ๋อจริงๆเขาให้แค่6เต็ม10แต่ให้อีกดาวหนึ่งเพราะว่า action scene นะครับแล้วก็การแสดงของคริสเฮมเวิร์ธ Cast and Crew ไหนวะ See Full Cast โอ้โห ใช้ผู้กำกับภาพนิวตันโทมัสซิเกิลนะครับคนนี้ก็ตอนเรียนก็ชื่นชอบพอสมควรครับ ก็ แสดงว่าทีมงานไทยหลายคนก็ได้โอกาสทำงานกับนิวตันโทมัสซิเกิลนะครับเสียดายไปไม่ถึงฉากแอคชั่น คนตัดต่อมี2คน คนตัดต่อมี2คนเนี่ยน่าจะ ถ้าคนตัดต่อมี2คน แสดงว่าหนังเหมือนกับ เขามีความไม่แน่ใจในการตัดต่อ Final Cut นะครับถึงต้องจ้างคนตัดถึง2คนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของผู้กำกับมองหนังอีกแบบนึงโปรดิวเซอร์มองหนังอีกแบบนึงนะครับเครดิตคนตัดต่อถึงมี2คน คาดว่านะ คราวนี้เรามามองหาชื่อทีมงานไทยกันดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นที่ภูมิใจนะครับของประเทศเรานะครับที่ทีมไทยนะครับได้มีส่วนร่วมในการสร้างนะครับก็แสดงให้เห็นว่า แรงงาน ทางการถ่ายทำภาพยนตร์ของประเทศเรานั้นไม่แพ้ประเทศไหนนะครับถ้ามีเงินทุนมากพอ ในการให้พวกเขาได้แสดงฝีมือนะครับใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมา โอ้โหก็ชื่อคนไทยเพียบเลยครับ อย่างเงี้ยผู้ช่วยผู้กำกับฝ่ายไทยนะครับก็คืออินทิระ นามสกุลไม่อ่านนะครับเดี๋ยวอ่านผิด อาร์ต ก็จะเป็นทีมงานฝรั่งผสมกับทีมงานไทย ทีมงานอินเดีย ชื่อขึ้นน้อยมากครับไปอยู่กับนักแสดงเยอะนะครับใช้นักแสดงอินเดียเยอะ แล้วก็ทีมกราฟิกก็เป็นฝรั่งเยอะ stunt ก็ฝรั่ง นี่ ทีมกล้อง ก็เป็นฝรั่งผสมคนไทยนะครับก็คล้ายๆกับทีม art นั่นแหละ Camera Operator ทิฐิ นุ่น นามสกุลขออนุญาตไม่อ่านครับชื่ออาจจะอ่านผิดด้วยซ้ำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยเยอะนะครับก็คือ แผนกอาหารแคทเทเลียไปดูแคทเทเลียดีกว่า แคทเทเลียโอ้แคทเทเลียไม่ขึ้นฮะ อาหารไม่ขึ้น ดูที่ส่งท้ายดีกว่า ดูหนังตัวอย่างเมื่อกี้ส่งท้ายดีกว่าว่าหนังตัวอย่างตัดออกมาดีแค่ไหนนะหนังยาวดูได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ดูหนังตัวอย่างก่อนนะครับเผื่อจะเห็นอะไรเจ๋งๆครับเพราะว่าหนังตัวอย่างมันต้องคัดช็อตสวยๆมาเนาะ ขอดูผลงานของ นิวตันโทมัสซีเกลหน่อยครับเพราะว่าชอบแกอยู่ แกถ่าย X-Men ด้วยนะครับ ก็นนท์ไม่คุยเห็นนนท์ยุ่งไม่กล้ากวนนะก็จะทักว่าหลายทีแล้วนนท์ <coughs> แต่เห็นทำงานไงก็เลยเอ๊ะน้องทำงานเหรอวะก็เลยยังไม่อยากจะแบบเผื่อใช้สมาธิช่วงนี้มันก็ปกติด้วยเนาะช่วงโควิดเนาะนนท์ <coughs> ก็ดีทักทายกันครับทักทายกัน ทุกอย่าง ซีตุลผาก็มา โอ้ มัน
I was hoping if you spin the chamber enough times, you're gonna catch
ไอ้เหี้ย มันนั่งในน้ำได้เว้ย
It's just easy that way.
แต่พระเอกเอ้ยไม่ใช่นางเอกโอเคสวย
This is an extraction.
คม
So who deployed us?
Biggest drug lord in India versus biggest drug lord in Bangladesh.
Some mythic shit, huh?
It's a kidnapping. Drug lord's son. Clock's running at 16 hours. Proof of life is of 6 hours
ago.
เนี่ยขายเครดิตของลุโซ่
You want to survive, you do exactly as I say.
Who are you?
Name? All good. Move fast, stay low.
Something's wrong. The city's on lockdown.
อ๋อเมืองโดนล็อกดาวน์สู้กันโดนปิด
Tyler. Tyler.
แล้วก็พระเอกก็ตามฟอร์มครับโดนตัดความช่วยเหลือ
Find my money. That kid is a walking corpse, and there's no way to protect him.
You have a family?
Yeah, son.
อ๋อ ลูก
He died a few years ago.
ไม่ให้เมียลูก
Best thing you could do for that kid would be to put a bullet in his brain.
We can send a chopper and get you out. But you gotta leave the kid behind.
Are you going to leave me in the street?
คุณจะทิ้งฉันกลางถนนไหม แล้วก็เกิดความผูกพันกันระหว่าง พระเอกกับเด็กที่ช่วยเหลือ
Hang on as tight as you can. Kid, do you trust me?
No.
Good.
เหี้ย บอกมึงไว้ใจกูไหม บอกไม่แม่งผลักเด็กไปเลยโดนอีกแล้ว
Are you always this brave?
I'm not brave.
You rescue people?
Sometimes. Sometimes I do other things.
ดูหนังทุกอย่างแล้วก็ ก็โอเคแต่ว่ายังไม่ปังเท่าไหร่นะครับ Netflix นะครับเรื่องนี้ที่เป็นกระแสในบ้านเราก็อาจจะนั่นแหละเรื่องของ การที่มาถ่ายทำในบ้านเรานะครับก็เลยทำให้น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ Netflix คือที่แอดดูเวอร์ชั่นภาคไทย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดูไม่จบนะครับเพราะว่า เวลาที่ตัวละครมันพูดอินเดียกันอ่ะมันไม่เสียบภาคไทยไง ซับก็ไม่ขึ้นก็ปล่อยให้อินเดียพูดอินเดียมาในหนัง แต่พอพูดภาษาอังกฤษอะเป็นภาคไทย ก็จะเข้าใจไหมอะไม่เข้าใจ ยิ่งง่วงไปใหญ่เลย แถมภาคไทยก็แบบเหมือนกับไม่ลงทุนอะเอาทีมภาคแบบ คือไปจ้างพวกภาคนรกในเน็ตมายังเข้าท่ากว่าอีก นะครับมันก็เลยแบบ พังเมืองใหญ่เลยพอมาดูภาคไทยยิ่งพังมากันใหญ่เลย เลยแบบโอ้พอละ เสียเวลาไปหาหนังเรื่องอื่นดูดีกว่าแต่หนังนี้ครับก็เหมาะกับคนที่ชอบหนังแอคชั่นที่ดูเพลินๆไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ดูหนังเอาเพลินแล้วครับแต่เรื่องนี้มันเพลินไปหน่อย <laughs> ไม่ไหว อยากให้มีเนื้อเรื่องบ้างนะครับ อยากให้แบบดูแล้วมันได้อะไรนิดนึงอะไรเงี้ยถึงไม่ถึงขั้นหนักนัว dark อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วแต่ก็อยากจะดูหนังที่มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่าง1917มันก็ได้แบบความแบบ ไอเรื่องนั้นมันก็โหดเกิน แต่ก็มันไม่ใช่หนัง Netflix ไงเป็นหนังทุนสร้างหนังสตูดิโอฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดจริงๆไง ที่แบบโชว์ long take แม่งตั้งแต่ ช็อตแรก โชว์แม่งทั้งเรื่อง มีแต่คิว ยากๆโอ้โห เคยดูแล้วแบบเครียดมันเห็นตอนสร้างแล้วแบบปวดหัวแทนเลย แต่ EXTRACTION เนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วจากหนังตัวอย่างนะครับ ก็ลายเซ็นของไอ้นิวตันโทมัสซิเกลก็ยังอยู่นะครับ เรื่องของ lighting เนี่ย พวกผู้กำกับภาพอเมริกันพวกนี้หรือว่าที่มาจากฝั่งฮอลลีวูดมันจะใช้ไฟเต็ม lighting เนี่ยอย่างน้อยทุกซีนจะมีการ lighting มีแสงเงาที่สวย เห็นในหนังที่มีแสงมันส่อง มาจากหน้าต่างเป็นช่องๆเป็นเงาๆเนี่ย คืออัดไฟกันหนักมากคือ เช่าไฟบางทีก็เกือบจะหมดสต็อกที่ store ของบริษัทเช่าไฟครับ แล้วก็พวกลิฟต์พวกเครนอะไรทั้งหลาย ก็ดีครับ ถือว่าทำให้ คนไทยมีงานทำแล้วก็ เงินก็เข้ามาหมุนอยู่ในประเทศนะครับว่าดี เรื่องนี้ดีครับ ก็ดูแล้วเป็นยังไงก็มาแชร์กันนะครับเมื่อกี้ก็มี2คอมเมนต์แล้วนะครับ ส่วนความเห็นของผมก็มีเท่านี้ครับ เพราะว่าดูไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงครับ